ครับผม สวัสดีทักทายครับท่านผู้ชมที่เคารพรักและ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ผมกร สุภกรครับ อันนี้นะครับ ท่านเห็นดอกหญ้าอยู่นี่บ่แม่นหยังนะครับเนาะ อันนี้คือหน้างานครับ งานผมมารับงานสวนมันนะครับเนาะ ก็เป็นจำนวนประมาณ 3 ไร่นะฮะ 3 ไร่โดยประมาณครับท่านผู้ชม ผมก็มาเบิ่งหน้างานครับ อันนี้ก็อยู่ตรงตีนเขานะฮะ ทางโซนวัดภูหินดังนะครับเนาะ ทางพี้ละพี่น้อง ผมก็เลยมาเบิ่งหน้างานครับ เพื่อที่จะไปสวนมันนะครับเนาะ เพิ่นหางานให้ครับ ก็เลยแวะมานะครับ เบิ่งมาชมหน้างานก่อนนะ ว่างานเป็นลักษณะจั่งใดเนี่ยครับเนาะ กะพื้นที่ก็บ่ได้เรียบ ไม่ได้ราบเรียบนะครับเนาะ กะเป็นหินเป็นภู ตรงหินบ้างอิหยังบ้างนะครับเนาะ กะเป็นธรรมดาของงานโซนทางนี้นะครับเนาะ เป็นภูเป็นเขาครับ เป็นโขดหินนะ ก็มีความสวยงามเป็นไปตามธรรมชาติล่ะพี่น้อง ย่างมานะก็มาเบิ่งกันไปครับ ดูหน้างานนะ เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง มีงานหม่องใดนะ ผมกร สุภกรก็ไปครับผม ก็มาชมบรรยากาศนำล่ะครับเนาะ เป็นภูเขาเป็นธรรมชาตินะฮะ เดินทางมานะครับ กะไกลจากบ้านมันก็ไกลเติบอยู่ดอกนะครับ คันเว้าถึงเรื่องไกลก็ได้ แต่ว่ากะมาครับเพื่ออะไรนะฮะ ทำมาหาเงินครับผม มาขุดมันสวนมันครับ ก็เป็นการรับจ้างครับ ปีแรกของผมละพี่น้อง ที่สิได้มาเฮ็ดมาสวนมันจั่งซี้นะครับเนาะ ลองมา โอ้ ก็ดีคือกันครับ ได้งานเฮ็ด ได้สร้างครับ การขึ้นรถไถครับผม